สวัสดีครับพบกับเพจไฮโลโคตรเซียนนะครับ อ่าวันนี้ทางร้านจะมาพูดถึงเรื่องตัวคำนวณเสียงกันนะครับนะก่อนจะพูดถึงตัวคำนวณเสียงเนี่ย ขอแนะนำเป็นสินค้าตัวอื่นนะครับเป็นทางร้านก็มีนะครับ เป็นพวกฝาจอนะครับ ตัวจับน้ำยาสกิดนะครับอ่าจานเคมีนะครับ สั่งคู่ตองสิบเอ็ดก็มีนะครับ หรือจะเป็นงานลูกครับ ลูกเหน็บคู่สิบเอ็ดอะไรมีหมดนะครับ สนใจงานตัวไหนนะครับ ติดต่อเข้ามาทางร้านก่อนได้นะครับ คือมาปรึกษากันก่อนได้เนาะ อ่าพูดถึงตัวคำนวณเสียงนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นแรกที่เราทำออกมานะครับ ความเสถียรนะครับ เปอร์เซ็นต์อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ เอส นะครับ รุ่น เอฟ เอส หกห้า กล่องดำนะครับ ดิจิตอลไฮโล Frequency Scan นะครับ สแกนความถี่เสียงไฮโลแบบดิจิตอลนะครับ อ่า เป็นระบบ เอ ไอ ระบบดิจิตอลนะ สินค้าของเรานะครับ ออกจากทางร้านเนี่ยจะมีตาโคตรเซียนไปด้วยนะครับ อ่า หรือว่าติดต่อมาซื้อที่เบอร์ผมนะครับ หรือว่าจ่าหน้าซองกล่องไปแล้วเป็นเบอร์ผมเนี่ย คือผมจะใช้แค่เบอร์เดียวนะครับ เพจจะใช้แค่เบอร์เดียว ทางร้านจะใช้แค่เบอร์เดียวในการติดต่อซื้อของนะครับ อ่า ตัวนี้มีทั้งตัวสูงต่ำและตัวสูงนะครับ สามารถดูวิดีโอเพิ่มเติมได้ในเพจนะครับ รุ่น เอฟ เอส หกห้า นะครับ หรือ ไปหาไม่เจอในเพจนะครับ ทักมาในข้อความเลยแล้วขอดูนะครับ ขอดูวิดีโอการใช้ตัวสูงต่ำหรือตัวสูงในรุ่น เอฟ เอส หกห้า นะครับ เดี๋ยวทางเพจจะส่งให้ดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวคำนวณเสียงเป็นตัวใหม่นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นแบบชาร์จแบตนะครับ จะทำในรูปแบบสามอย่างนะครับ อ่า ตัวแรกนะครับเป็นยาดมนะครับ รุ่นนี้รุ่นรักเงินนะครับ รุ่นรักเงิน ทุกอย่างจะเป็นชาร์จแบต ผมจะแถมที่ชาร์จ แถมที่ชาร์จแบตไปให้นะครับ ตัวแรกนะครับที่ทำลงไปจะเป็นตัวยาดมนะครับ อ่า วางผล แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวสร้อยคอนะครับ สามารถเอาไปห้อยแทนพระได้เลยนะครับ ตัวนี้หวังผลเหมือนกัน แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนาฬิกาเหมือนกันนะครับ หวังผลเหมือนกันเลย แปดสิบถึงแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ รุ่นรักเงินครับ ตัวนี้ชิปตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สั่งตรงเข้ามาจากโรงงานผลิตชิปโดยตรงนะครับ แล้วเรามาประกอบเองเป็นงานฝีมือคนไทยนะครับ แต่อะไหล่เราสั่งเข้ามาครับจากโรงงานโดยตรงนะ อ่า ที่คนถามมากันเยอะนะครับสำหรับตัวนาฬิกาสำหรับตัวสร้อยพระเนี่ยว่ามันสั่นดังไหมหรือมันสั่นแรงไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า ขนาดถ่ายวิดีโอเนี่ย มันยังไม่เข้ากล้องเลยครับ เสียงที่มันสั่นนะครับ คือมันสั่นแค่นิดเดียวมันสะเทือนแค่ให้เรารู้เฉยๆนะครับ ตัวนาฬิกาเนี่ยมันไม่สะเทือนให้พี่เห็นแน่นอน แต่คือถ้าผมวางไว้ในมือผมเนี่ยคือมันสะเทือนแน่นอนครับ อ่า เพราะว่านาฬิกามันอาจจะหนักหน่อยเนาะ อ่า มันเลยไม่สะเทือนนะครับ มันเลยไม่สะเทือน แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวเนี่ยมันอาจจะสะเทือนให้เห็นบ้างนะครับ อ่า ดูเลยนะครับ สำหรับสร้อยคอ แต่การเล่นเล่นเหมือนกันนะครับ อ่า สังเกตดีๆนะครับสำหรับตัวสร้อยสร้อยคอเนี่ย เห็นไหมครับ มันจะขยับนะ อ่า ดู มันจะขยับนะครับ ส่วนพวกนาฬิกาหรือยาดมมันก็ขยับเหมือนกันนะครับ และสเต็ปการแทงเหมือนกันนะครับ อ่าอย่างนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวนาฬิกาให้ดูนะครับ นาฬิกาเดินปกตินะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดูว่า เห็นไหมครับว่าเข็มมันเดินปกตินะครับ นาฬิกาดูเวลาได้ปกตินะครับ อ่า ถ้าเกิดไม่ได้ไม่อยากได้ทรงนี้ อยากได้ทรงอื่น สามารถสอบถามได้นะครับว่าอ่าขนาดความกว้างเท่าไหร่ ความหนาเท่าไหร่นะครับ เอามาทำได้นะครับ สายเสยไปเปลี่ยนตามร้านได้หมดนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสาย ยังไงก็แล้วแต่ไปเปลี่ยนร้านนาฬิกาได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำไมมันเปอร์เซ็นต์เยอะกว่าตัวนี้นะครับ แต่ราคาจับต้องได้ทุกคนนะครับ เพราะว่า ชิปตัวใหม่เนี่ยครับมันอ่านเร็วกว่านะครับ พอมันอ่านเร็วกว่าเนี่ย ความหวังผลมันจึงดีกว่านะครับ หวังผลจึงชัวร์กว่าครับ แต่เล่นได้ทั้งสองตัวเล่นได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่แล้วจะเล่นให้ดูนะ สเต็ปการแทงง่ายๆครับ ไม่ต้องอะไรมากมายครับ เดี๋ยวจะเล่นให้ดู สายไม่เข้าหรอก มันจะสะเทือนนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ว่าตัวเนี้ยมันเล็กนะครับ มันเลยสะเทือน มันเลยจะบอกว่ามันสะเทือนให้เห็นนะครับ อ่าสำหรับตัวนี้ผมก็เคยรีวิวไปแล้วนะ มันจะสะเทือนให้เห็นนะครับ ให้ดูให้ดูดีๆนะครับ ว่ามันสะเทือนอยู่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะสะเทือนอยู่ นาฬิกาก็สะเทือนเหมือนกันครับ แต่นาฬิกาเนี่ยเรือนมันใหญ่ อ่า เรือนมันหนักครับ คือมันอาจจะไม่สะเทือนให้เห็น แต่ผมจะบอกว่าผมเขย่าไปเนี่ยว่ามันสะเทือนยังไงนะ อันนี้จานไม่อุดตูดนะครับ ลูกเล่นได้ตั้งแต่สาม สามหุ่นห้าขึ้นไปเล่นได้หมดสามห้าหุ่นสามแปดเล่นขึ้นไปเล่นได้หมดนะครับ หน้าสี่หน้าลายเล่นได้หมดนะ ผมจะเทสให้ดูนะครับว่าเวลามันสั่นเนี่ยมันสั่นไม่เข้ากล้องแน่นอนครับ ถ้ามันสั่นไม่เข้ากล้องเนี่ย คนข้างๆก็ไม่ได้ยินครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าคนข้างๆจะได้ยินหรือไม่ได้ยินไม่ได้ยินแน่นอนครับ ขนาดเขย่าเนี่ยยังไม่เข้ากล้องเลยครับ อ่าดูกันนะครับ อ่า ได้ยินไหมครับ ไม่ได้ยินเข้ากล้องแน่นอนครับ อ่า เครื่องสั่นหนึ่งทีนะครับ เมื่อกี้นี้เครื่องสะเทือนใส่มือผมสั่นหนึ่งทีครับ ให้เล่นหกสามห้าสามนะครับ อ่าเก้าหกสามนะครับ หรือเต็งสามเต็งหกไปครับ ชอบห้าเล่นห้าชอบหกเล่นหกครับ ชอบสามเล่นสามครับ เปิดดู อ่าเห็นไหมครับ ได้มาหกสามนะครับ อ่า เมื่อกี้นี้ตั้งหน้าสี่นะ เดี๋ยวดูหน้าสี่อีกรอบหนึ่งครับ อ่า อ่า เห็นไหมครับ ไม่สะเทือนเข้าแน่นอน นะครับ ไม่สะเทือนเข้าแน่นอน สั่นสองทีนะครับ สั่นสองทีให้เล่นสี่สองเอี่ยวนะครับ ชอบแบบไหนเล่นแบบนั้นนะครับ แต่ให้เล่นภายในสามตัวนี้นะครับ สั่นสองทีเนี่ยผมเน้นสี่เน้นเอี่ยวไว้ก่อนนะครับ อาจจะมีสองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ อ่า อาจจะเป็นอ่าสี่ต่ำเอี่ยวต่ำนะครับ เต็งสี่นะครับ อ่า ดูเปิดดูกันไปหรือเป็นเต็งต่ำนะครับ แต่ให้เล่นภายในสี่สองเอี่ยวนะครับ เปิดดู อ้าว เห็นไหมครับ มาสี่มาสองนะครับ อาจจะมีสองมาเกี่ยวข้องนะครับ มาสองสองดอกได้นะครับ อ่าเอาหน้าลายเลยแล้วกันนะครับ อ่าหน้าลายอีกสักเปิดหนึ่งนะเล่นได้ทั้งหน้าสีหน้าลายนะครับระยะก็เหมือนเดิมครับตัวนี้ อยู่ที่อ่าจานไม่เนี่ยจานไม่อุดเนี่ยจะอยู่ที่ สามถึงสี่ เมตรครับอ่าฟังดีๆนะครับว่าไม่ได้ยินแน่นอนนะครับผมก็จะพยายามฟังบางคนหลายถามว่ากลัวคนข้างๆได้ยินอะไรไม่ได้ยินแน่นอนครับดูเลยนะครับเสียงไม่เข้ากล้องถ้าเสียงไม่เข้ากล้องเนี่ยคนข้างๆก็ไม่ได้ยินครับ เห็นไหมครับสะเทือนไม่เข้ากล้องแน่นอนครับ สะเทือนไม่เข้ากล้องแน่นอนนะครับสั่นสองทีครับอ่าให้เล่นสี่สองเอี่ยวนะครับ อ่าเต็งเอี่ยวเต็งสี่นะครับสี่ต่ำเอี่ยวต่ำนะครับเล่นสี่เล่นเอี่ยวไว้ก่อนนะครับสั่นสองทีครับ อ่าเห็นไหมครับ อ่ามันได้สี่นะแต่เปิดนี้ต้องยอมไปเพราะมันเป็นสิบเอ็ดไฮโลนะครับต้องยอมไปครับแต่ได้สี่มาได้อ่าได้สี่ได้สองมานะครับอ่าหน้าสี่หน้าลายเล่นได้หมดนะครับ มาดูเป็น อุดอีสานนะครับหนาๆเลยอุดอีสานลูกสามคูณห้า สามคูณแปดนะครับ เขย่าเบาๆนะ ระยะนะครับจะไม่เกินหนึ่งเมตรหรือเมตรยี่นะครับ เล่นหน้าสี่ก่อน งานสวยๆเนียนๆนาฬิกาดูได้ปกตินะครับ ฟังดีๆนะครับผมพยายามจะให้ฟังว่ามันไม่เข้ากล้องแน่นอนถ้าเกิดไม่เข้ากล้องเนี่ยยังไงมันก็ไม่ได้ยินครับ อ่าไม่ไปนะ อ่า เห็นไหมครับ ขนาดเขย่าเบาๆเล่นในทางอีสานนะครับสั่นหนึ่งทีนะครับให้เล่นหกห้าสามภายในสามตัวนี้นะครับชอบตัวไหนเล่นตัวนั้นดูความขยันของเจ้านะครับอ่าผมอาจจะตายห้าตายหกนะครับ อ่า เล่นหกสามหกห้าโต๊ดหกห้าเต็งห้าเต็งหกไปอ่า อ่าหกห้าเต็งห้ามาได้ไหมครับมาโต๊ดหกห้าไปนะครับตั้งหน้าสี่นะเมื่อกี้นี้อ่าตั้งหน้าสี่สักรอบหนึ่ง อ่า เขย่าเบาๆอีสานครับดู อ่าเป็นไงครับงานสวยๆเบาๆก็จับติดนะครับสั่นสองทีนะครับให้เล่นสี่สองเอี่ยวภายในสามตัวนี้นะครับเต็งสี่เต็งเอี่ยวกักสี่เอี่ยวนะครับเอี่ยวต่ำสี่ต่ำหรืออะไรนะครับให้เล่นภายในสี่ตัวนี้เปิดดูครับ อ้าวนี่เข้าเต็มระบบเลย นะครับ อ่า มาหน้าลายอีกสักสองเปิดนะจานอุดอีสานนะครับดู อ่า สั่นสวยๆงานสวยๆเบาๆนะครับอ่า สั่นสองทีนะครับให้เล่นทาง สี่สองเอี่ยวนะครับ เน้นสี่เน้นเอี่ยวครับเอี่ยวต่ำสี่ต่ำเต็งเอี่ยวนะครับเต็งสี่ไปนะครับเล่นภายในสามตัวเนี้ยครับอ่า เอี่ยวต่ำอะไรเต็งสี่เต็งเอี่ยวเปิด อ่าได้เอี่ยวสองมานะครับเอี่ยวต่ำได้มานะครับ ดูหน้าลายอีกสักเปิดหนึ่งนะครับ อ่า เห็นไหมครับเครื่องสะเทือนมาในมือผมนะ <coughs> เครื่องสั่นสองทีนะครับ เหมือนเดิมครับ ให้เน้นสี่เน้นเอี่ยวนะครับ เต็งสี่เต็งเอี่ยวอะไรไปนะครับอ่าเอี่ยวต่ำสี่ต่ำนะครับ เปิดดูครับ เห็นไหมครับสี่เอี่ยวมานะครับ งานสวยๆนะครับ อ่างานสวยๆเนียนๆแบบนี้นะครับ ไม่สนใจบ้างเหรอครับนะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามานะครับ สินค้าทุกอย่างทุกชิ้นของทางร้านนะครับ จะมีตาโคตรเซียนไปให้นะครับ จะมีตาโคตรเซียนไปให้นะครับ ราคาเหมาะสมกับชิ้นงานทุกชิ้นนะครับ ราคาเหมาะสมกับชิ้นงานทุกชิ้น ราคาจับต้องได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไปเจอของถูกของลอกเลียนแบบนะครับ หรือว่าไปเจอของสี่ห้าพันแล้วใช้ไม่ได้มาปรึกษาผมอันนี้ผมผมไม่รับรู้นะครับ ว่าไม่ใช่ของที่ร้านนะครับ ผมผมช่วยอะไรไม่ได้นะเพราะผมแนะนำว่าแนะนำไปแล้วคุณไม่สนใจเองก็ผมช่วยอะไรไม่ได้นะครับ ใครสนใจติดต่อเข้ามาที่เพจได้เลยนะครับ อ่าใครสนใจตัวไหนรับปรึกษาได้นะครับ จากเพจไฮโลโคเซียนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับที่โพสต์นะครับ ขอบคุณครับ